สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มไม่ได้ดิ มาแลกดูนะครับ เพจผมแปดเพชรนะครับหกสิบแปดเพชรนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้อะไร กดเข้ามานี่นะ นี่กดเข้าไปเลยอู้มีอะไรนี่ซองฟองไม่เอาดีกว่าน่าจะเกลือน่าดูนะนี่ skin ปืนอะไรเนี่ย ดูครับ โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยไอซ์วอลกระทะโอ้ยเท่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ skin กระทะเนี่ย เอฟเฟกต์มันก็โหดอยู่นะ เอาอะไรดีเนี่ยกระเป๋ามีหรือยังกระเป๋า อืม แนะนำก็ห้าสิบเอ็ดนะ มา ผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะ เอ้ย skin ice wall ผมยังไม่มีเลยเท่ๆเนี่ย เออ skin ice wall นะไปหาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมเหลือ ผมก็จะมาสุ่มตัวนี้เลย นี่ โอ้โห skin ซองควงขอมันได้เจ็ดวันก็ได้นะ อุ้ย อะไรอู้แต่ละสมัยนะสมัยนะเออก็รู้รู้กันอยู่ว่ากดเกลือปลดเลยกี่เวทอ้าวเฮ้ยทำไมมันออกแต่อันนี้วะมันล็อกหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย ผมได้แต่อันนี้เลย เนี่ยอันเนี้ย V S V D วะคือมันล็อกหรือเปล่า มันล็อกหรือเปล่า ฮัลโหล มาจะสุ่มอันนี้รอบนะอืม ก็ประมาณนั้นแหละครับผม โอเค เก็บเพชรไว้แค่นี้นะครับ เก็บเพชรได้แค่นี้แหละนี่ไง ได้หกวันสี่สี่ชั่วโมง ซองควงทำไมไม่ได้เนี่ย โอ้ อยากถือซองควงจังเลย มาถืออะไรปืนอะไรเนี่ย โอเคนะ แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
You might get burned.